พวกเราชาวชลประทาน ทำงานเพื่อแผ่นดินไทย ภารกิจนี้ช่างยิ่งใหญ่ เราใส่ใจเพื่อพัฒนา 100 กว่าปีที่ภูมิใจ เมืองไทยได้รุ่งเรือง
ประโยชน์ของชุมชนนักปฏิบัติ เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่าชุมชนนักปฏิบัติ เป็นเครื่องมืออย่างหนึ่งที่จะทำให้การจัดการความรู้ประสบความสำเร็จ ซึ่งชุมชนนักปฏิบัติมีประโยชน์ต่อองค์กรและพนักงานในองค์กรดังนี้ ด้านองค์กรช่วยขับเคลื่อนให้องค์กรบรรลุเป้าหมายเชิงกลยุทธ์ ทำให้องค์กรสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆได้รวดเร็วและทันเหตุการณ์ เป็นหนทางในการเผยแพร่แนวทางปฏิบัติที่ดีเยี่ยม เพิ่มโอกาสในการสร้างนวัตกรรมใหม่ๆในองค์กร พัฒนาความรู้มีพลวัตขององค์กร ทำให้องค์กรเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ เป็นหนทางที่ทำให้องค์กรประสบความสำเร็จในการจัดการความรู้ ด้านพนักงานในองค์กรได้รับความช่วยเหลือจากเพื่อนสมาชิกในชุมชน ได้ร่วมมือกับเพื่อนสมาชิกในชุมชนในการพัฒนาความรู้ใหม่ๆที่สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการทำงานได้ ทำให้รู้จักเพื่อนใหม่ๆที่มีหลายสิ่งหลายอย่างคล้ายกัน กำลังเผชิญปัญหาที่คล้ายคลึงกัน เมื่อได้การแลกเปลี่ยนประสบการณ์ กันแล้วก็จะทำให้ค้นพบวิธีแก้ไขปัญหา ได้เรียนรู้และพัฒนา ตนเองอย่างไม่มีที่สิ้นสุด
พวกเราชาวชลประทาน ทำงานเพื่อแผ่นดินไทย